นะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปหาลุงอันโตนโอกันมีตะก,ก้าไปด้วยเพราะว่าจะไปซื้อผักของลุงด้วยนะคะโอ้ยความเปลี่ยนแปลงเยอะเลยโอ้โหดูดูว่าที่โชว์ของลุงดิ ต้นบะเรมเทิมเลยต้นใหญ่มากอุ้ยผักสลัวมาในนี้หมดแล้ว啊เซลเซลเอาตะกร้ามาใส่ผักด้วยบุญโจ่กเนาะ tra un po' c'è le fragole guarda i pomodori uh guarda pomodori, eh. sono grossi belli oh, vedi ci hanno messo anche il telo li tiene anche più umido sotto sì, sì. Mm. E poi, tutti ci fanno erbaccia. li mantiene li fa da facciamatura eh li fa li mantiene anche più, più umido sotto guarda wow Bello che ci

คุ้กแต่เราสนดัลช์ก็เหมือนดซูโครวูดโมาเนี่ยคุณลงไปตัดสลัดให้แล้วถัวลตาหวานนะคะคุณลุงบอกว่าเม็ดมันยังเล็กอยู่แต่มันหวานเจียบเลยนะไซส์เนี่ย ขายเป็นกิโลนะคะขายทั้งฝากเนี่ยมันก็ดูเหมือนแพงแกะออกมาเม็ดนีด่เดียวแต่ขอบอกเลยทุกคนหวานเจียบอะคือข้าโพดกินแล้วนึกถึงข้าวโพดุณลุงปีนไปเก็บเชอรี่มาให้ใจดีมากเลยมาทีไรก็ใจดีตลอดทุกครั้งนะคะเเชอรี่รุ่นแรก L'ho spronato pure io, vai. C'è un sacco di lingua, capito? Esatto. Mm. E' eh, un po' la lava. Ma non lo so. Wow, ma a me più. Dà... Ti... Ma non lo a Mattia e me lo faccio. La colpa lo sa di chi è? Suo. Ah? Perché? <laughs> okay. Non lo so, ma mi è venuto a mettere così. Ah, sì? Perché bambino. io boh คุณลุงล้อนะคุณลุงคุณลุงบอกว่าดูเอาตะกร้ามาสิตะกร้าสำหรับเด็กน้อยเหรอนี่ต้องตะกร้กกา,กกาแบบนี้ตอนนี้เราจะไปเก็บถั่วปากอ้ากันนะคะของโปรโดของพี่มิกมาโย่ปอส่วยตาตี้เอ๊ o ปอส่วย t าตี้เอา e พรนต e ได้เ l ลล์เคลลี่พิุกรอสิเวโรได้เก็บแล้วได้เก็บถั่วปากอาก้า Sì ma non mi chiederò lo sconto poi eh! <ride> allora, siccome mammina mia mi disse una volta, io la testa non te l'ho fatta per dividere le orecchie, eh, cerchiamo di farla ragionare sta testa. กลัวกลัวมันหักต้องค่อยๆเก็บมันเหนียวอ่ะคั่วมันถ้าเลุงเก็บเร็วจังวะโอ้โหว้าวลาเวดีอยวลาเวดี้ฉันรู้าสีบัลเชลี่เกเลยนี่อันนี้คุณลุงสอนบอกว่าให้จับจับจับตรงนี้มาข้างในจะได้รู้ว่ามันมีเม็ดไหมตัดที่เสียตายสิภลษาไทยรันเดส Ma non è colpa mia, eh. Eh no? Neanche me, no, no. allora è colpa mia. <ride> Sicuramente, guarda oh oh. Oh, dentro. Sono belli grossi, amore, eh? Ma certo, sono belli di tutto il supermercato. Ecco, eh, vero! Che prima di tutto non si sa che gli hanno dato per farli crescere, poi, e poi sono piccini uguali perché. <ride>

ลมพัดมาเขายังชั่วถั่วปากอ้าสดหวานนะอร่อยมากอ่ะดูมาเขือเทศคุณลุงนะโอเพียบเลยวสวนผักคุณลุงนะดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ,อปีนี้พริกเพียบเลยนี่ต้นพริกนะคะน่าจะเป็นพริกหวานวเพราะว่าต้นมันใหญ่สบเบอรรี่ดอกเชียวคุณลุงปลูกสลัดไว้เพียบเลย ซาบะดตรงนี้ก็มีเพียบเลยกอเขางามๆทางนั้นเลยนี่นเป็นที่แหล่งอนุบาลออ้ยตรงนั้นมันฝรั่งนี่ต้นมันฝรั่งนะคะตรงนั้นก็เป็นคล้ายๆกวางตุ้งนะผักเนี้กุ้ไก่ไม่ชอบกินเลยไม่ชอบมากจืดมันจืดอะ คุณลุงจะไม่ยอมขายนะคะจะให้ฟรีแล้วไม่ยอมแพงนะทุกคนเถอปากอาสดายฟังกลวนี่ตาคนดิ่คูร์่คนตัวที่กับพิษต้นน้ำนี่คือกีโดเนกีโดเขาปากอเขาถ่ายวิดีโอหน่อยโดนบ่นแล้วโดนบ่นเรามาซื้อนะคะแต่ลุงอะให้ฟรีบ่อยมากตรงนี้คุณลุงจะลงอะไรเนาะ ต้องลองอะไรสักอย่างแน่เลยเตรียมที่ไว้แล้วนี่คุณลุงบอกว่าตั้งแต่มีห่านสองตัวมานะหน่อไม้ข้างในไม่ขึ้นเลยดูหน่อไม้ข้างในนะคะโล่งมากเลยไอย้ต้นไผ่ต้นไผ่ข้างในโล่งมากเลยเพราะห่านมันกินหมดแล้วมันก็มาขึ้นข้างนอกแทนตรงนี้ก็เป็นอางุ่นอางุ่นสำหรับกินนะคะไม่ได้ไปทำไว ที่คุณลุงยังมีอีกนะตรงนี้นะคะปลูกอะไรได้อีกหลายอย่างแต่ว่าคุณลุงทําคนเดียวนะไม่ได้จ้างใครเลยนะแล้วก็มีบริษัทด้วยนะเปิดบริษัทด้วยที่ฟอร์เรนซ์เพราะฉะนั้นคุณลุงก็จะเหนื่อยมากแต่ว่าคุณลุงมีความสุขอันนี้คือความชอบของเขาเนาะเขาจะไม่ยอมทิ้งเลยเขาบอกเขาจะทำเขาถึงแบบใจกว้างอะคุณลุงใจกว้างมากมาที่ไรอะของฟรีเพียบเลย นี่ก็ผักสลัดนะคะอันนี้รู้สึกจะชื่อว่าราดิคิวมันจะขมๆกูไก่ไม่ชอบกินไม่ชอบมากๆดูต้นมันต้นนี้คือเอาไว้ทำมะเล็ดแล้วอ่ะเก็บมเล็ดพันผักสลัดเยอะมากมแปลงนี้นะคะก็คณะไดโนเสาร์มีต้นอา,อาติโชกขึ้นปลายทุกคนดูสิ มีต้นแม่มันต้นใหญ่ใ่ข้างหลังอ๋อแปลงพวกนี้เป็นอ์ติโชกดูสิใา่ต้นเลยอันนี้เป็นพันเดียวกับพวกเรานะต้นมันเอ่อสีออกเงินเงินขาวขาวนะคะมันจะไม่เขียวจัดอู้แพรออกลูกเต็มเลยดกมากดกมากมากอมีพันหวานกรอบลูกเล็กๆนะคะดกมากๆเลยอะ่ะ อันนี้เป็นถัว่วดูสิแปลงว่างหลายแปลงเลยเพราะว่าลุงทำไม่ไหวเอาถั่วมีตรงนู้นด้วยนู่นอีกหูยาวมาถึงนี่นะถั่วลันเตาหวานเขียวๆข,ข้างหลังนะคะแล้วต้นที่เห็นนะก็คือผลไม้ทั้งหมดเลยนี่คณะไดโนเสาร์เอาไปทำมเมล็ดพันธุ์นะคะทั้งแปลงแปลงเบิเริ่มเลยเยอะเลยอะ ผักสลัดงามงามมีลูกค้ามาอีกแล้วนะชอบผักสลัดจังเลยอ่ะปกติเนี่ยไม่ชอบกินเลยนะของพวกเนี้ยแต่พอได้ปลูกเองได้มาเห็นที่เขาปลูกมันชื่นใจแล้วมันก็อร่อยขึ้นมาทันทีอ่ะไม่รู้ใครเป็นไหมเพิ่งเห็นตรงนี้มะเขือเทศออกลูกแล้วบ้านเราเองต้นจิ๋วๆเท่านี้อยู่เลย วิ้ยเขาออกลูกแล้วว่าตรงนี้นะคะเป็นหัวแรดิชคุณลุงบอกว่าไม่ต้องไปแยกมันนะหัวไหนใหญ่ก่อนให้ถอนไปกินอันไหนที่เหลือเล็กๆนะคะปล่อยมันไว้เดี๋ยวมันโตเองเออเราก็เพิ่งรู้นะจับแยกหมดเลยคุณลุงบอกอย่าไปแยกมันแยกมันนะโอกาสที่แบบมันจะตายมันมีมากนะให้ปล่อยไว้แบบนี้ให้กินแบบที่ใหญ่ก่อนเออเพิ่งรู้เนาะเดี๋ยวปีหน้าเราก็ทำแบบนี้ เจ้าต้นนี้นะคะต้นใหญ่ที่เป็นร่มตรงนี้คุณลุงบอกว่าอีก15วันนะจะอยู่ไม่ได้เลยตรงนี้เพราะว่ามันจะมีดอกบานทั้งต้นแล้วกลิ่นมันจะหอมแรงมากแล้วที่สําคัญจะมีพึ่งมาตอมเยอะมากและทั้งวันด้วยต้นนี้นะคะมีชื่อว่าทีงโยใช้ทําน้ำพึ่งก็คือเวลาที่ดอกมันบานเนาะก็จะมีพึ่งมามาตอม เอาไปเก็บทําเป็นน้ําหวานน้าพึ่งเนาะซึ่งพ okay, ึ <S, <S ่งแถบนี้นะคะคือพ um ึ like ่งเลี้ยงทั้งนั้นเลยนะพึ่งธรรมชาติเนี่ยไม่มีนะคะมีแต่พึ่งเลี้ยงคุณลุงก็ทําสวยมากเลยอ่ะเหมือนร้านอาหารเลยดูมีกระบองเพชรใส่กระถางแขวนไม่ตรงฝาผนังสาระแน่ละเมนต่เอ๊ควยละแค่เมยดาแต่คือสารเนี่ยคุณลุงให้ไป หอมมากหอมมากนี่ค no, ุณ <också> ลุงใช้ตำยาฝรั่งหมักนะคะอัเนี้ยเป็นน้ำตำยาฝรั่งหมักเหม็นด้วยมีหอยทากลงไปหมักด้วยมันตกลงไปตายเอาไปฉีดเพลี้ยอมมนามาส่วนเนี้โเ no grazie a voi della p i c t no grazie di tutto a p r o p o i t o ma la bionda che i è venuta l'altro giorno chi era Ah, ma quella era la matte, ma voglio dire... Ah, no, però, io, no. Eh? <ride> <ride> io, è? Ciao Antonio, ciao! Ciao, ciao. So per la pace, vero? Pace e amore, sì. Sì? Sì? Ciao, grazie wow, di tutto, ciao! Bravo.